กรณีถ้าสมมติว่าเป็นคนไข้อาการหนักที่ดูแล้วไม่น่าจะรอดน่าจะเสียชีวิตจะความรู้สึกตัวไม่ไม่ค่อยไม่ค่อยดีละเราจะสื่อสารกับเขายังไงให้เขาที่จะแบบเตรียมตัวในการที่แบบจิตจะออกจากร่างเราจะพูดกับเขายังไงโดยโดยที่แบบเขาอาจจะเป็นแค่ชาวบ้านที่แบบเขาไม่รู้เรื่องกับจักรวาลไม่รู้เรื่องอะไรมิติอะไรพวกนี้มาก่อน
แต่ละคนน่ะมันจะมีเรื่องของวัฒนธรรมแต่ละคนเนี่ยจะมีความยังมียังอย่างน้อยเขามีเรื่องศาสนาสำหรับคนที่มีศาสนา ถ้าเขามีศาสนาเราอาจจะถามเขาก่อนว่าเขาศาสนาอะไร ถ้าเป็นศาสนาพุทธยังไงเขาเคยเรียนรู้ในเรื่องของการอุทิศส่วนกุศล เราสามารถใช้เรื่องของการอุทิศส่วนกุศลได้แผ่เมตตาได้ให้เขา ให้เขาคิดถึงสิ่งดีตรงนั้นให้เขานึกภาพให้ได้ว่าเขาเคยไปทำอะไรมาแล้วรู้สึกยังไง ให้รู้สึกแต่สิ่งดีๆแค่นั้นพอ อะไรก็แล้วแต่ที่ มันเคยผ่านเข้ามาแล้วมันไม่ดีอ่ะไม่ต้องสนใจมันทิ้งมันไว้ตรงนี้เลย เพราะว่าตอนที่เราเป็นอะไรไปอ่ะเสบียงของชีวิต เสบียงของชีวิตมีอย่างเดียวก็คือสิ่งใดที่เราเคยสร้างสิ่งที่ดีมานั่นคือเสบียง อะไรที่ไม่ดีอ่ะวางมันไว้ตรงนี้ แต่นึกถึงสิ่งที่ดีที่เคยทำอะไรก็แล้วแต่ที่ดีมีความสุข มีความสุขไม่ว่าความสุขนั้นเนี่ยแม้แต่เคยไปให้อาหารสัตว์ทำทานเคยไปช่วยใครสักคนหนึ่งจำได้ไหมเคยไปช่วยใครมาก่อนหรือเปล่าแล้วรู้สึกยังไงให้เขาจดจำความรู้สึกแค่แป๊บเดียวแค่เสี้ยวเดียวแค่นั้นเองไม่ว่าเรื่องนั้นอาจจะทั้งชีวิตเลยทำแค่เรื่องเดียว ให้เขาลื้อความทรงจำมาให้ได้ว่าอะไรที่เขาเคยทำเวลาที่เขาทำแล้วเนี่ยเขารู้สึกยังไงแล้วตอนเนี้ยเขารู้สึกได้อยู่หรือเปล่า
ณณดวงจิตนั้นเขาใกล้เขาไม่รู้สึกตัวแล้วค่ะครูเจี๊ยบ
โอเค ในกรณีที่รู้สึกตัวบอกเขาแบบนี้ได้ถ้าเขาคลิกแล้วเขาจำได้ส่วนที่เขาจำได้เขาได้เอง แต่ถ้าสมมุติว่าเขาจำอะไรไม่ได้เลยหน้าที่ของเราคือฟิลแผ่เมตตาเลยค่ะ เวลาหมอแผ่เมตตาแผ่ยังไงคะแผ่แบบเร่งด่วนทำยังไงคะสมมุติเราไม่มีความเชื่ออะไรเลยนะฉันไม่เชื่อเรื่องศาสนา แต่คนจะต้องเชื่อเรื่องความรัก จับที่หัวใจเลยค่ะ ลองจับดูสิ รู้สึกไงพอจับปุ๊บรู้สึกไงคะ
ก็หน่วงหน่วง
ค่ะเห็นไหมว่าต่อให้คุณไม่เชื่อศาสนาไม่อยากเชื่ออะไรทั้งนั้นอ่ะ คุณต้องเชื่อเรื่องความรัก แล้วคุณจะจับอะไรคะ จับหัวใจ แล้วก็ส่งไปส่งพลังงานความรักออกไป ถามว่าเขาได้เท่าไหร่ได้เท่าคุณส่งอ่ะ เพราะว่าคุณอ่ะเป็นตัวที่สามารถส่งสัญญาณไปได้ ตัวเราเองส่งสัญญาณให้เขาได้ แล้วเขาก็จะรับ เขารับเท่าไหร่เขาก็ได้เท่านั้นตัวเราเองเนี่ยเรารู้สึกว่า เราให้ความรักเขาได้จริงๆหรือเปล่า เราเมตตาเขาจริงๆหรือเปล่า ถ้าเราเมตตาเขาจริงๆเราให้ร้อยมันอยู่ที่เขาว่าเขาได้รับเท่าไหร่เราไม่รู้แต่เราให้ร้อยแล้ว อันนี้คือไม่รู้เรื่องเลยนะ
ญาติตัดสินใจว่าบริจาคอวัยวะแต่ตัวเขาอะเราจะรู้ได้ไงเราจะสื่อสารเขาได้ไงว่าเขายอมบริจาคของเขาจริงหรือเปล่าเพราะว่าเหมือนกับคนอื่นตัดสินใจแทนเขา กับกรณีที่เหมือนกันก็คือคนไข้ที่แบบ ดูแลไม่รอดญาติไม่สามารถดูแลได้ในระยะที่แบบจะเป็นอัมพาตนอนเป็นผักเนี้ยค่ะแล้วญาติตัดสินใจจะ จบชีวิตเขาลง อันนี้คือ มีกรณีที่แบบว่า ญาติจบชีวิตแล้วก็อาจจะติดมอร์ฟีนหรือว่าบางทีบางคนก็เห็นเท่าที่เห็นก็คือเขาเอาท่อช่วยหายใจออกแล้วก็ฉีดมอร์ฟีนแล้วคนไข้ก็เสียเลย
จริงๆแล้วอันที่สองนี่เสียวมากเลยนะ
การุณนักข่าว
อันที่สองนี่เสียววืบขึ้นมาเลยอ่ะ
ใช่รู้สึกแบบ
อันแรกสมมุติว่าเขา ในในเคสบริจาคร่างกายแต่ว่า เขาอาจจะยังไม่ยินยอมหรืออะไรก็แล้วแต่ เขาเรียกว่าจริงๆแล้วการบริจาคร่างกายเพื่อต่ออายุคนอื่นเนี่ย แล้วคนคนนั้นเนี่ยสามารถที่จะไปสร้างประโยชน์ได้เอาแบบนี้ก่อนนะ สมมุติว่า เราเนี่ยอยู่ๆเป็นอะไรไป แต่เรามีหัวใจ เรามีหัวใจแล้วเราเอาหัวใจเนี่ยไปบริจาคให้คนอื่น ถ้าคนอื่นคนนั้นเนี่ยเขามีชีวิตอยู่ได้เพราะหัวใจของเราแล้วเขาไปช่วยคนอีกมากมายเจ้าของหัวใจนั้นได้นะคะ
ใช่ แต่ตอนแรกเขาจะยอมรับหรือเปล่า
เราถึงต้องบอกไงว่าคุณจะได้อะไรถ้าคุณให้เรา เพราะฉะนั้นถ้าบอกว่าวันเนี้ยหัวใจของคุณน่ะ
ต้องบอกเขาตอนที่เขาไม่รู้สึกตัวตอนนั้นเลยใช่ไหมคะ
ถ้าหัวใจเขายังเต้นอยู่ ถ้าหัวใจเขายังเต้นอยู่ หรือแค่แป๊บเดียวนะคะ สิ่งที่เกิดขึ้นก็คือคือมันยังไม่ได้หมดยังไม่ได้หมดอ่ะวิญญาณไม่ได้ไปไหนนะอยู่ข้างๆนะคะ พูดกับเขาได้แม้แต่ขนาดชีพจรอ่ะมันจะต่ำแล้วเขาไม่ได้ไปไหนเขาอยู่ข้างล่างเขานั่นแหละ ก็คือพูดบอกว่าอันเนี้ยมันเป็นเขาเรียกว่าเสบียงชีวิตครั้งสุดท้ายเพราะว่าร่างกายเนี่ยเราเอาไปไม่ได้แต่ประโยชน์ที่ในอนาคตที่เราจะทานฟอร์มต่อให้ร่างอื่นน่ะเขามีสิทธิ์ได้สิ่งนี้ ส่วนใหญ่เคสแบบเนี้ยยอมถ้าเราบอกเขาว่าเขาจะได้อะไรแต่เคสที่สองนี่สิ เคสที่สองเนี่ยที่แบบ ส่วนใหญ่วิญญาณนะ กูยังไม่อยากตายอ่ะ
ไม่พร้อมจะตาย
ไม่พร้อม ไม่พร้อมไม่พร้อมเลยไม่พร้อมเพราะอะไรไหมเขากลัวว่าเขาตายแล้วเขาจะไปไหนเพราะว่าฉันไม่เคยตายไง ฉันไม่เคยตายฉันไม่เคยซ้อมฉันไม่เคยรู้ฉันไม่เคยเรียน ก็ไม่รู้เหมือนคนที่แบบวันนี้อยากจะไปเที่ยวต่างจังหวัดอะบางคนอะกว่าจะไปได้อะไม่กล้าออกนอกพื้นที่อะอยู่บ้านมันทั้งชีวิตก็อยู่อย่างนั้นไม่เคยไปไหนเพราะฉะนั้นอันนี้มันเป็นเรื่องของความตายให้ตายแล้วจะไปไหนอะไม่รู้เพราะฉะนั้นเป็นธรรมดาที่ไม่อยากตายอยากอยู่แบบนี้เราจะเห็นเยอะมากเลยที่เหมือนนอนเป็นผักอะแล้วนอนเป็นผักเป็นปีๆก็ไม่ไปไหนด้วย แล้วบางทีอะชีพจรอะมันลงไปแล้วอะมันก็เด้งกลับอยู่อย่างนั้นอะไม่ไปเขายื้ออะ เขายื้อได้แค่ไหนเขาจะสิ่งที่ มันเป็นสัจธรรมก็คือ ต่อให้เขายื้อเข้าเข้าออกออกดึงเข้าดึงออก หัวใจอัตราการเต้นหัวใจอ่ะมันจะช้าลง แล้วเขาจะเขาจะรู้สึกว่ามันต้องปลงอ่ะอันนี้คือถ้าเขาปลงได้นะถ้ามีคนบอกเขาว่า อันเนี้ยมันเป็นสัจธรรม สุดท้ายแล้วก็ต้องไป ยอมทิ้งไปเนี่ย ยอมปล่อยวางแล้วทิ้งไปอ่ะยังมีโอกาสไปได้เราอ่ะจะอุทิศส่วนกุศลให้สิ่งใดที่เราเคยทำแล้วมีประโยชน์ขอให้คุณได้ในสิ่งที่เราทำ แล้วก็ให้เขาอ่ะไป แล้วเวลาที่เราทำอ่ะเราทำด้วยใจที่ สบายสบายอ่ะ แค่นั้นเองว่าไปเถอะเดี๋ยวอุทิศส่วนกุศลให้สิ่งใด ที่เราเคยทำแล้วเราก็นึกค่ะเราเคยทำอะไรมาคะ <laughs> จำได้ไหมคะ
ทุกคนต้อง
เออ
ทุกคนต้องกลับไปนึกตัวเองด้วย
นึก อย่างน้อยอ่ะต้องรู้อ่ะบางคนอ่ะถามว่าเคยทำดีอะไรมาบ้างนึกกึกเอ๊ะ จำไม่ได้ว่ะ เราลองสังเกตดูว่า มีความดีอะไรที่เราทำอ่ะแล้วมันรู้สึกดีมากในหัวใจอ่ะมีไหม อะไรคะ ความดีอะไรที่ทำแล้วมันรู้สึกดีมากเลยอ่ะ ปลื้มมากเลยหัวใจน่ะช่วยเด็ก อะไรอ่ะอ่ะช่วยเด็กยังไง
ช่วยเด็กบวชเณร
คุณอ่ะที่แบบบอกขึ้นมาว่าคุณเคยทำอะไรแล้วประทับใจมากเลยความดีอะไรที่ทำมาแล้วประทับใจมากเลยตราตรึงมากเลย นับหนึ่งถึงห้าแล้วผ่าน ถ้าไปแบบเนี้ย สมมุติว่ามีคนมาถึงปุ๊บคุณไม่เคยไปทำอะไรมาเดี๋ยวขอนึกก่อนไปเลยไปเลยอย่างเงี้ยเลยอ่ะคุณต่อเลยเดี๋ยวไปต่อคิวก่อน
เอาเอาอาหารให้ให้ให้นกกิน
อ่าแล้วคุณรู้สึกไงตอนเอาอาหารให้นกกิน
รู้สึกรู้สึกดีรู้สึกว่าเราเอื้อเฟื้อให้เขาได้
เออเดี๋ยวอันนี้จะวนกลับมาทีหลังนะคะอ่าอันนั้นว่าไง
โรงพยาบาลค่ะ
โรงพยาบาลทำยังไง
ในวันเกิดครั้งหนึ่งสามสิบห้า
อ่า
ที่เราโอเคเชิญแขกมาเพื่อนฝูงมา
อ่า
แล้วก็เราไม่เอาของขวัญเลยแต่เราเอาเป็นกล่องเพราะตอนนั้นโรงพยาบาลเขากำลังสร้างแล้วเราไปเฝ้าแม่แล้วสภาพโรงพยาบาลมันล้นแล้วเราก็ไปนอนอ่าใต้เตียงแม่แม่ต้องเข็นเตียงแม่ไปนอนหน้าลิฟต์
อ่า อืม
แล้วมีพระหลวงพ่อคูณอ่ะจะสร้างโรงพยาบาลชัยภูมิ
อืม
เราก็เลยโอเควันเกิดปีนี้งด หาขอขอเงินใครใส่เท่าไหร่ก็แล้วแต่แต่เรามี
อืม
budget ของเราแล้วเราจะใส่เท่าไหร่ แล้วครั้งนั้นเรารวบรวมเงินได้ครึ่งล้าน
อืม ถู
ซึ่งมันเป็นอะไรที่เราแบบนึกทีไรก็แบบว่า
ก
มันมีความรู้สึก
ทำได้ยังไงอ่ะแบบนี้ใช่ไหมเออมันมาจากไหนอ่ะเออ
ใช่ใช่ ใช่รู้สึกแบบตื่นเต้นนึกทีไรมันก็ยังแบบมีความสุข
นึกที่ไรก็ตื่นเต้นเนี่ยอันเนี้ยใช้ได้อันเนี้ยใช้ได้นึกที่ไรนึกอันเนี้ยคือเสบียงเลยอ่ะพี่จิน ไม่เพราะว่านั้นเนี่ยพี่จิน พี่จินว่าไงคะ แบบไหนที่มันรู้สึกแบบรู้สึกอืมรู้ป่ะสิ่งที่เราเคยทำแล้วมันรู้สึกประทับใจอ่ะมันไม่ต้องใช้ความคิด ถ้าเรายังต้องใช้ความคิดยังไม่ใช่แต่ถ้ามันรู้สึกแบบ มันจำภาพนี้ได้อ่ะวันหนึ่งที่คุณเป็นอะไรไปอ่ะคุณคิดไม่ทันหรอกนะคะ มันใช้ความคิดไม่ได้นะมันต้องแบบแทรกซึมเลยอ่ะว่าไงคะเคยทำอะไรมาบ้างคะ
ก็ นี่คือหน้าที่ประจำไม่พูดถึงนะคะพูดถึงว่าให้อาหารคนเอ้ยให้อาหารแห้งคนไข้ที่ช่วงที่เป็นโควิดช่วงที่โควิดระบาด
อืม
ก็ระดมทุนเจ้าหน้าที่มาให้ซื้อซื้อข้าวสารให้ซื้อไข่ให้
อืม อืม
เลี้ยงแมวจรเลี้ยงหมาจร
อืม
นะคะแล้วก็เคยเป็นต้นบุญกฐินเอ่อซื้อที่ถวายวัด
อืม
ก็
อ่าเนี่ยอันเนี้ยคือนึกได้เลยอ่ะพี่ไพวันคะห้ามจด list นะคะ
เยอะมากเยอะมากนะคะนึกไม่ออกอันไหนน่าเราประทับใจเนาะ
ค่ะพี่ไพวันว่าไงพี่คะ
บริจาคโลหิตค่ะ
อืมทำไมถึงเวลานึกถึงบริจาคโลหิตแล้วเรารู้สึกว่าเฮ้ยอันเนี้ยคือเรารู้สึกประทับใจรู้สึกว่าสิ่งที่เนี้ยเราทำแล้วเรารู้สึกดี
คือเหมือนกับว่ามีถุงหนึ่งใช่ไหมคะไปรวมกับอีกหลายๆถุงเนี่ยมันช่วยชีวิตคนได้
อืม อืม
นะคะ แล้วก็เหมือนกับเป็นส่วนหนึ่งที่ไป
ที่การคิดแบบนี้ก็ดีเขาเรียกว่าไปรวมกับคนอื่น เพราะว่าถ้าเราคิดว่าเราจะทำคนเดียวอ่ะจริงๆแล้วทำคนเดียวได้น้อยกว่ารวมกับคนอื่นนะถ้าเราทำคนเดียวเราบอกว่าฉันอยากทำเยอะๆบางทีมันกลายเป็นความโลภแต่ถ้าเราทำอ่ะเราบอกว่าเรามีแค่เนี้ยแต่เราไปรวมกับคนอื่นอ่ะแล้วจิตเราอ่ะมันโตมากเลยอะค่ะ มันเกิดการทวีคูณของพลังงานได้เลยกับคนอื่นๆด้วยในขณะที่ทำพร้อมกันเนี่ยมีสัดส่วนในการได้ได้ด้วยเหมือนกันเลย อืมอย่าทำแล้วก็แบบว่าหวังว่าแบบอยากอ่ะฉันอยากได้อะไรอ่ะถ้าเราทำอ่ะเรารู้สึกว่าใจมันฟูอ่ะมันปิ่มขึ้นมาเลยแบบเนี้ยแล้วมันซึมจำได้เลยอย่างเงี้ยค่ะ คุณรู้ไหมเวลาเกิดอะไรขึ้นกับชีวิตเวลาเขาถามอ่ะสมมติว่าเขาถามว่าคุณทำอะไรมามันไม่ใช้สมองไม่ได้นะ มันใช้สมองไม่ได้มันคือการจดจำแบบว่ามันตราตรึงอ่ะ อืม
คือบริจาค
อ่ะแล้วคุณทำอะไรมาคะคนนั้นอ่ะ
ส่งพลังงานความรักให้โลก
ให้
เออ
ให้อาหารสัตว์ด้วย
อย่างอื่นเหรออย่างอื่นก็ทำแต่ว่ามันก็เฉยๆอ่ะ
แต่อันนี้รู้สึกว่า
มันก็ไม่ได้เป็นความประทับใจมันก็ทำแต่เราเฉยๆอ่ะมันไม่ได้เป็นแบบ อย่างปกติอ่ะเวลาเดินทางต่างจังหวัดหลังรถก็จะมีถุงอาหารหมาอยู่แล้วใหญ่ๆอ่ะแต่ว่า
อ่ะแล้วเวลาทำไมเวลาส่งพลังงานความรักให้โลกอ่ะคนอื่นเขาไม่ได้คิดถึงตรงเนี้ยแต่ทำไมเรารู้สึกว่าเฮ้ยสิ่งเนี้ยมันประทับใจมากเลยมันมีเหตุการณ์อะไรอ่ะมันรู้สึกยังไงมันเสียวตรงไหนมันเป็นยังไง
ก็ ทุกครั้งที่ส่งไปอ่ะมันจะสะท้อนกลับมาทุกครั้งอ่ะแล้วมันจะทำให้เราแบบมี energy เพิ่มขึ้น
อืมอ่ะใครที่ยังไม่เคยส่งพลังงานความรักให้กับโลกก็ลองไปทำดูเนาะอ่ะพี่พี่อะคะพี่คนที่สองอะ
ก็ถวาย โรงทานงานศพไร้ญาติ
เออทำเนี่ย ไร้ญาติอ่ะไม่ใช่ได้แค่คนนะ จิตวิญญาณอ่ะมารอกันเต็มเลยค่ะก็เขาติดไง เขายังติดในเรื่องของสมมุติไงเขายังติดบางจิตวิญญาณอ่ะจริงๆแล้วตายแล้วอ่ะ เขาไม่ได้มันไม่ได้กินนะแต่ไปนั่งกินก็มีถามว่าเฮ้ยมันนั่งกินได้ไงอาหารน่ะอาหารน่ะมันเป็นพระมันเป็นของแข็งแต่ตัวเองอ่ะมันไม่ใช่ของแข็งแล้วมันเป็นพลังงานไปแล้วมันจับไม่ได้อยู่แล้วแต่ก็ไปนั่งจงงกอยู่อย่างนั้นอ่ะแล้วก็คิดว่าตัวเองกิน เพราะว่าภาพความทรงจำก็คือมันกิน
โอเค
ใช่มันเป็นมันเป็นสิ่งที่แบบเราเคยทำซ้ำๆซ้ำๆว่าเราต้องกินแล้วพวกเนี้ยถ้าเคยถ้าเกิดไม่เคยฝึกในเรื่องของความเป็นทิพย์เขาเรียกกินพลังงานได้ มันก็จะต้องไปฝักใฝ่ว่าจะกินแต่ทำไมสิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่เป็นจิตวิญญาณเหมือนกันอ่ะ เขาไม่มานั่งกินอะไรนะเขาได้จากความรู้สึกของเราอ่ะ เราเอาผลไม้ไป ไปให้เขาอ่ะเขาไม่ได้กินผลไม้นะคะ เขาได้ความสุขที่เรารู้สึกดีอ่ะ แล้วเรารู้สึกว่าเราเนี่ยไปซื้อมานะเงินที่สุจริตไปซื้อมาแล้วเราอยากให้แล้วเราอยากให้สิ่งดีๆอ่ะ ไอ้ที่อยากให้สิ่งดีๆอ่ะคนแรกที่ได้คือเราค่ะ แล้วไอ้ความที่เรารู้สึกว่าถ้าเราได้ให้ แล้วเรารู้สึกดีขึ้นไปอีกอีกเนี่ย ที่ได้ให้เขาอ่ะจิตวิญญาณชั้นสูงอ่ะเขาได้เรียกว่าสำนึกของเราค่ะ ได้ความเป็นสำนึกอ่ะจิตสำนึก ตรงเนี้ยมันเป็นคลื่นความถี่ เขากินพลังงานกันค่ะ แล้วเวลาที่เรามีคลื่นความถี่สูงๆอะค่ะ เราก็จะมีสิ่งศักดิ์สิทธิ์อะมาอยู่ใกล้เราด้วย เพราะว่าเขาอยู่ใกล้เราแล้วมันดีมันเหมือนกระแสไฟฟ้าเหมือนปลั๊กอะมาอยู่ใกล้กันแล้วก็ปึ๊ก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 กระแสกระแสเขาก็ได้กระแสเพราะเขาไม่มีร่างกายเอาร่างกายไหนไปผลิตอะ ร่างกายของเราอะมันมีขั้วบวกขั้วลบเป็นเหมือนแบตเตอรี่ไดนาโมอะอยู่ในเซลล์ เขาไม่มีเซลล์แล้วอะเขาไม่มีแบตเตอรี่ไม่มีขั้วบวกผลักลบผลักลบมันจะไม่หมุนยังไงอะเขาถึงไปช่วยคน เราอะไปบนบานศาลกล่าวเขามาช่วยเราเพราะอะไรเวลาเรามีความสุขจิตใจเราเบิกบานเขาได้ความเบิกบาน พอได้ความเบิกบานแสงเขาก็ขึ้นเขาถึงมาช่วยเรา อืมแต่ถามว่าแล้วเขาช่วยเราได้ทุกคนไหม เฮ้ยเขาเลือกช่วยดีกว่าไหมถ้าคุณเป็นสิ่งศักดิ์สิทธิ์คุณจะเลือกช่วยไหมเฮ้ยคนไหนคุ้มวะเฮ้ย
ถ้าเป็นสิ่งศักดิ์สิทธิ์ต้องไม่เลือก
อ่ะก็คือ
น้องมีจุดคุ้มทุนด้วยเหรอ
เขาไม่ได้เลือกแต่เขารู้เขาไม่ได้เลือกแต่เขารู้ว่า
อ๋อ
เขาช่วยหมดแหละ เขาช่วยหมดแหละแล้วเขาก็ไม่ได้หวังว่าคนคนนั้นน่ะจะให้กลับหรือเปล่าเพราะเขาช่วยเยอะ เวลาเขาช่วยเขาไม่มีขีดจำกัดของเรามันอาจจะหนึ่งต่อหนึ่ง หนึ่งต่อห้า หนึ่งต่อสิบแต่เรื่องของระดับจิตมันมหาศาลเรื่องของพลังงานมันมหาศาลเขาจะทำทิ้งเป็นพันก็ได้ค่ะ อืม แล้วตัวเราก็เป็นสิ่งนั้นได้เหมือนกัน เวลาที่เราไม่มีร่างกายนะคะเราจะใช้ศักยภาพเราได้สูงมากแล้วใครบอกว่าเอ้ยตายแล้วมันไม่น่ากลัวเอ้ยมันน่ากลัวจริงๆแล้วว่าตายแล้วคืออิสระในการที่จะใช้พลังงานนะคะ ในการที่จะใช้ power ข้างใน เหมือน เหมือนมีพลังจิตมีพลังแล้วทำอะไรก็ได้แต่ทำเองไม่ได้ไง ไม่มีร่างกายไปทำ ทำเองไม่ได้แต่ให้คนอื่นไปทำได้แต่วันนี้ร่างกายเราก็มีแล้วเราก็รู้ด้วยว่าสิ่งศักดิ์สิทธิ์ทำงานยังไงทำไมไม่ทำเองอะคะ <laughs> ทำไมไม่ใช้ร่างกายแล้วจิตของตัวเองแล้วทำเองอะใช่ ก็ในเมื่อถ้าเราตายเนี่ยเราไม่มีกายสังขารอะเราจะทำอะไรก็ได้พลังงานสูงมากเลยเพียงแต่ว่าเราเอาร่างกายไปทำไม่ได้เพราะเราไม่มี เราวับไปวับมาไปตรงไหนก็ได้ แล้วจริงๆแล้วร่างกายเราเป็นมนุษย์ก็จริงแต่ว่าเวลาตอนกลางคืนนะคะเราก็วาร์ปได้เหมือนกันเราวาร์ปไปที่ไหนก็ได้เหมือนกัน แล้วบางคนเนี่ยพอจิตมันละเอียดขึ้นน่ะบางทีอ่ะจิตวิญญาณอื่นน่ะก็มาสื่อสารกับเราอยู่ที่ว่าสื่อสารตอนไหนสื่อสารตอนคืนก็มีเช่นในลักษณะของความฝัน ถ้าเขาเห็นว่าเราขี้กลัวกลัวผีเขาก็จะมาในฝันแต่ถ้าเกิดเขาเห็นว่าเราไม่กลัวเขาก็มาให้เราเห็นเลยค่ะ
แล้วแล้วแล้วเขาจะมากลางวันหรือกลางคืนหรือว่ามาแค่
มา มาได้ตลอดเวลา
อ๋อไม่ใช่ว่าเรื่องเฉพาะกลางคืน
ใช่ แล้วมาได้ตลอดเวลามาได้ตลอดเวลาคุณเห็นไหมวันนั้นเคลียร์พลังงานสถานที่คุณกลางวันหรือกลางคืนฮะ
กลางวันฮะ
อ่ะกลางวันเรารู้สึกไหมว่ามีบางสิ่งบางอย่างนะที่ไม่ใช่ฉันคนเดียว
ใช่ขนลุกหมดเลย
อ่ะขนลุกหมดเลยแสดงว่าเขาอยู่ได้ทั้งกลางวันและกลางคืนคุณจะไปกลัวเขาทำไม
ในในหนังมันมีแต่กลางคืนไง
แล้วเราก็เข้าใจว่าผีกลัวแสง
แล้ววันนั้นถามอ่ะมีเคสเพื่อนเราเนี่ย อุตส่าห์เปิดบทสวดมนต์พระ เปิดบทสวดมนต์พระ แล้วน้องอ่ะไม่ชอบบทสวดมนต์
อ๋อ
น้องไม่ชอบบทสวดมนต์เวลาฟังบทสวดมนต์อ่ะ
มีมี
แล้วก็จะไม่ละไปเลยเขาไม่ได้กลัว เขาไม่ได้กลัวไอ้คนที่แบบคนเปิดบทสวดมนต์ก็คิดว่าเฮ้ยผีต้องกลัวแน่เลยเฮ้ยพระยังไม่กลัวเลย <laughs> ไม่กลัวทำไมไม่กลัวถ้าไม่ใช่บทนั้นถ้ามันไม่ใช่บทที่ ในการไล่เขาไม่กลัวหรอกค่ะ เยอะมากเลยมีหิ้งพระนี่วิญญาณนั่งไหว้เลยค่ะ แล้วเธอบอกว่าโหจะวางพระแล้วคนจะกลัวโหน้อยเถอะ
แล้วแล้วการที่ คือคนไข้ที่ใกล้ตายแล้วเขามาเปิดบทสวดมนต์ให้อันนั้นมันดีไม่ดีคะ
แล้วแต่ว่าคลื่นเสียงนั้นน่ะเขาชอบหรือเปล่า
อ๋อ
อย่างเคสของเพื่อนเราเนี่ย
มีก็ชอบทะเล
เคสของเพื่อนเราพอเปิดปุ๊บเนี่ยโวยวายเลยไม่เอาไม่เอาปิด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 เสียงปิดเดี๋ยวนี้เลยปิด หมอเอาชอบอะไรชอบคลื่นคลื่นทะเลเปิดคลื่นนี่หลับก็หลับได้เลย เพราะฉะนั้นเราต้องดูจริตด้วยบางคนน่ะเขาไม่อยากฟังแล้วเราก็แบบว่าคิดแทนไงเอ้ยมึงช่วยฟังหน่อยได้ไหมแบบนี้กูก็ไม่อยากฟังอะไรแบบเนี้ย เราไม่รู้ว่าเราจะไปไหนดี
ไปที่ชอบที่ชอบ
ก็ได้ไปที่ชอบที่ชอบก็ได้บางเคสเนี่ย ดูแล้วระดับพลังงานไปได้ไปไหนไม่ได้ค่ะครูครูเคยเห็นเคสที่อยู่ๆขึ้นเขาเลยก็มี แบบ เหมือนมันเป็นภาพที่เขาชอบอะแต่ตรงนั้นอะมันเป็นภาพที่เขาสร้างขึ้นมาเอง ไม่ใช่สวรรค์แต่เป็นที่สงบเช่นมีกระต๊อบอยู่หนึ่งอัน แล้วก็ เขาสร้างของมาเขามาเสร็จเรียบร้อยเลยแต่คนที่จะสร้างตรงนี้ได้คือจิตเขาอะระหว่างที่เขาเป็นคนอยู่อะเขาต้องเป็นคนที่รู้สึกว่าเขาไปอยู่ตรงนั้นอะแล้วมันดีจิตวิญญาณบางดวงเนี่ยวาบเดียวเนี่ยเราเข้าไปเห็นน่ะสิ่งที่เราเห็นก็คือ มันเป็นสถานที่เหมือนกับเป็นเขา แล้วมองลงมาอย่างเงี้ยเหมือนอยู่สูงมากเลยแล้วก็เหมือนเป็นหน้าผาที่เราไปนั่งเองแล้วเราอ่ะมันรู้สึกกลัวแต่เขารู้สึกว่าการที่เขาอยู่ตรงนั้นอ่ะแล้วเขามองมาแบบ ข้างล่างอ่ะเป็นบ้านอะไรเต็มไปหมดเลยอย่างเงี้ยเขาแต่เขาอยู่ตรงนั้นอ่ะคนเดียวอันนี้คือจิตวิญญาณที่ไม่มีชีวิตแล้วนะ แต่เขาอยากจะสร้างแบบนั้นอ่ะเพราะฉะนั้นเราอ่ะเคยสร้างที่อยู่ของเราหรือเปล่า แล้วมันมีอีกอย่างนึง มันก็มีคนสร้างแล้วมาสอนเราเยอะแยะมากมายเลยเช่นสร้างอะไรอ่ะสร้างนรก
วิมานวิมานสวรรค์
สร้างวิมาน
ชั้นนั้น
แล้วเราไปอยู่วิมานเราก็ทำเราทำความดีเพื่อไปอยู่วิมาน แล้วเราทุกตอนไหนทุกตอนที่วิมานกำลังจะทลายจะหมดนี่แหละ แล้วสุดท้ายเราก็ต้องลงมาเกิดอยู่ดี เพราะว่าระยะของการอยู่วิมานอ่ะมันนานกว่าเนาะ มันนานกว่า นรกเนี่ยมันก็นานแต่วิมานมันนานกว่าสมมุติว่า สมมุติว่าอยู่นรกเนี่ยนานกว่ามนุษย์ หนึ่งวันของมนุษย์นรกเนี่ยนานมันทรมานนานก็จริงแต่อยู่วิมานนานกว่า นานกว่ามนุษย์อีกแล้ว ถามว่าเราเสวยสุขมีวันหมดอายุไหมคะ เออ <laughs> รู้ได้ไงอ่ะ
เราโปรแกรมไม่ไม่มีก็ได้เนาะ
มีไหมคะที่แบบคนไข้ที่แบบอ่า ปั๊มปั๊มปั๊มอยู่คิดว่ามันไม่ขึ้นแล้วก็สักพักหนึ่งคือมันก็ชีพจรขึ้น รู้ได้ไงว่าจิตเนี้ยเป็นจิตเดิมเขาหรือว่าจิตของคนอื่นเข้ามาอยู่
โอ้อันนี้เป็นไปได้จิตอื่นมาแทนก็มีเพราะบางทีเราเป็นความหวังดีอ่ะ เขาว่าจะไปแล้วแต่ญาติไม่ให้ไปพอเอากลับมาก็ไม่ใช่ญาติเรา
ใช่ใช่ค่ะแล้วรู้ได้ยังไงว่าคือคือมีคนบอกว่าใช่ใช่ค่ะ
<laughs> นิสัยเขาเปลี่ยนไปค่ะ นิสัยเปลี่ยนไปบุคลิกเปลี่ยนไป
มีคนเล่าให้ฟังว่าคนเนี้ยไปปั๊มที่ อี อาร์ แล้วพอตื่นขึ้นมามันเหมือนแบบไม่รู้เรื่องรู้ราว
คือมันมีตัวชิ่งรออยู่สมมุติว่าในโรงพยาบาลอ่ะมันมีวิญญาณอ่ะที่มันไปไหนไม่ได้รออยู่แต่จิตวิญญาณเนี่ยหมดอายุไขของเขาแล้วแต่ว่าญาติอ่ะรู้สึกว่าเอ้ยฉันต้องการให้เขาอยู่ ฉันต้องการให้อยู่แต่ว่าจิตวิญญาณที่อยู่ในร่างเนี่ยเขาหมด หมดไม่สามารถอยู่ได้เพราะฉะนั้นมันจะมีบางสิ่งบางอย่างสวิตช์เข้ามา แต่น้อยนะมีน้อยแต่มี มีน้อยก็มีแต่พอขึ้นมาแล้วเนี่ยจะเป็นคนละคนค่ะ นิสัยการพูดการจาการอะไรอย่างเงี้ยไม่เหมือนเดิม ก็วันนี้ก็เป็นคำถามที่ดีที่ เขาเรียกว่าคนที่ทำงานโรงพยาบาลก็จะเห็นอะไรเยอะแยะที่เราไม่เห็น แล้วก็เป็นคำถามที่ดีที่ส่วนใหญ่อ่ะมันก็เป็นเรื่องที่ คนกังวลเกี่ยวกับเรื่องนี้ว่าเราจะทำยังไงกันดี จะทำยังไงกันดีกับจิตวิญญาณไร้ญาติไม่มีญาติแล้วจะปล่อยไว้อย่างนั้นมันก็ไม่มีคนดูแลมันอาจจะมีเหตุการณ์บางสิ่งบางอย่างที่ต้องตัดรอนชีวิตของเขาในขณะที่เขายังไม่พร้อมสิ่งที่เราทำได้แม้แต่ตัวเราเราไม่ใช่ญาติเขาเราไม่ใช่หมอแต่เราอ่ะบังเอิญไปตรงนั้นพอดี เราสามารถที่จะอุทิศ กุศล อุทิศดีๆเหมือนเปิดโรงทานเหมือนวันเนี้ยเราอยากจะเอาอ่ะเช่นโรงพยาบาลเราไปเจอ สถานที่เนี้ยเขาต้องการแพมเพิร์ส แล้วเราเอาไปให้ เราเอาไปให้เขาก็ได้ใช้ประโยชน์ แต่ถ้าในเรื่องของจิตเนี่ยเราสามารถอุทิศคุณงามความดีเพราะคุณงามความดีมันเป็นแสง มันเป็นแสงสว่างมันเป็นคลื่นความถี่ในระดับที่สูงกว่าถ้าเกิดคนคนหนึ่งคนเนี่ยเขาไม่เคยทำเรามีมากกว่าเขา เราสามารถที่จะแบ่งปันให้เขาได้ขอให้เขามีความสุขเขาให้ขอให้เขาพ้นทุกข์ขอให้สิ่งที่สำคัญก็คือขอให้เขาปล่อยวาง ขอให้เขาปล่อยวาง เพราะว่าเขาสามารถเปลี่ยนสถานะใหม่ได้ จิตวิญญาณน่ะต้องการใครสักคนหนึ่งฉลาดฉลาดมาช่วยบอกฉันหน่อยว่าฉันจะไปไหนดีถ้าเราฉลาดขึ้นนะคะไม่ว่าในระดับไหนก็ตามที่ฉลาดกว่าเขาก็สามารถช่วยเขาได้ ช่วยบอกทางเขาได้ช่วยสอนเขาได้ช่วยแนะนำเขาได้เราไม่ต้องคิดว่าฉันจะต้องเป็นพระ <laughs> ไม่ต้องขนาดนั้น แค่เขาทิ้งความกลัวของเขาได้ได้ช่วยเขาแล้วค่ะ เขากลัวเขาไม่รู้ว่าเขาจะไปไหน
สมมติว่าสมมติว่าเป็นต่างชาติเราก็ใช้
ได้หมด
กระแสจิต บอก
ได้หมดไม่ว่าจะอะไรก็แล้วแต่เพราะในเรื่องของจิตมันไม่มีภาษา ภาษาเดียวที่เขาใช้กันคือภาษาจิตถ้าเขารู้สึกตัวถ้าเขานึกได้นั่นคือของของเขา
อ๋อแล้วก็เริ่มเสริมของเราไปด้วย
แต่ถ้าเขานึกไม่ได้แล้วคือสมองตายไปแล้วเนี่ยเราอ่ะก็ให้ในส่วนที่เราเคยทำมามันเป็นกระแส
แล้วการที่บอกว่าเขาจะไปแล้วเราเอาพระไปให้เขากราบมันไม่ช่วยไหมคะครูเจี๊ยบอย่างแบบเอาพระไปให้เขากราบเพื่อแบบให้นำแสงสว่างอันนั้นช่วยไหมคะ
ถ้าเขาถามจริงๆถ้าเขาเป็นศาสนาคริสต์เอาไปให้เขากรรมเขารู้สึกไหมเอาอย่างนี้ก่อน
อ๋อศาสนาพุทธ
แสดงว่าทุกสิ่งทุกอย่าง แสแสดงว่าทุกสิ่งทุกอย่างมันอยู่ที่สัญญา แสดงว่าทุกสิ่งทุกอย่างมันคือสัญญาแล้วสัญญานั้นก็คือความทรงจำมันคือโปรแกรมทั้งหมด เพราะว่าครูเคยช่วยคนนี้ศาสนานี้พอเอาอันนี้ไปให้กูไม่เอาอ่ะ ไม่รู้จัก แบบนี้ค่ะเพราะฉะนั้นเราให้หาอะไรก็ได้เป็นกลางความเป็นกลางคือความรักความเป็นกลางคือบางคนอาจจะเคยไปช่วยสัตว์ หรือไปช่วยเขาเรียกว่าไปช่วยน้ำท่วมไปช่วยอะไรก็แล้วแต่ที่อะไรที่มันเป็นกลางๆอ่ะที่มันไม่ได้รู้สึกว่า ศาสนาใดศาสนาหนึ่งแต่ถ้าคนนั้นอ่ะเขายึดมากเลยว่าเออฉันต้องการชุดขาวฉันต้องการเสียงสวดมนต์แสดงว่าเขายึดมากเราก็ให้เขาไปเพราะเขายึดแบบนั้นเขาต้องการแบบนั้นอ่ะเขาจะเอาแบบนั้นเราจะไปแก้เขาตอนที่เขาจะใกล้ตายมันแก้ไม่ได้หรอกค่ะ ให้เขาเป็นให้เขาเป็นไปตามสิ่งที่อย่างน้อยมีอะไรเกาะสักอย่างหนึ่งดีกว่าไม่มีอะไรเกาะเลย ให้เขาเกาะอะไรก็ได้ แต่ว่าตัวเรา ในขณะที่เรามีสติปัญญาอยู่สิ่งที่เราทำได้ก็คือ เรารู้อยู่แล้วว่าทุกอย่างมันไม่เที่ยง เราก็ไม่ต้องไปเกาะชั้นบน เราออกไปข้างนอกเลย ไม่ต้องไปเกาะชั้นบนเพราะเราอยู่แล้วเกาะชั้นบนเดี๋ยวเรากลับมา คุณสร้างวิมานขึ้นมาเอง แล้วคุณไปอยู่วิมานสักพันปี คุณก็ต้องกลับมาที่นี่อยู่ดี กับคุณไปอยู่สนามพลังงานอื่นที่ไม่ใช่มีแม่เหล็กในการดูดคุณอีกต่อไป
ไม่อิสระเลย
คุณอยากมีอิสระเสรีหรือคุณอยากจะเวียนกันไปอยู่อย่างเงี้ย
เหมือนกันไปเกิด
แล้วสิ่งพวกเนี้ย บางคนอาจจะมองว่ามันเป็นเรื่องของความเชื่อฉัน ไม่รู้มีจริงหรือเปล่า สิ่งที่เราต้องรู้ก่อนว่าทุกวันนี้เราอึดอัดปะ เราอึดอัดเกี่ยวกับในการที่กฎน่ะ กฎในข้อห้ามอ่ะ ไอ้นี่ก็ทำไม่ได้ไอ้นี่ก็ทำไม่ได้มันแปลกปะทำไมเราต้องอยู่ในกฎด้วยอ่ะ มันไม่ใช่อิสระเสรีเหรอมันไม่ใช่ energy ที่เป็นลักษณะของไม่มีจุดสิ้นสุดเหรอ แล้วมาบล็อกเราอ่ะใครมาบล็อกเอาอะไรมาบล็อกบล็อกเรื่องอะไรมีมีอะไรบ้างที่ถูกบล็อก เราก็ต้องศึกเราสังเกตดูว่ามีอะไรบ้างที่เราถูกบล็อก แล้วเราต้องถามกลับไปอีกว่าใครเป็นคนบล็อก แล้วเราต้องถามอีกว่าเองจะบล็อกข้าทำไมคะ แล้วก็ต้องถามไปอีกว่าแล้วข้าจะยอมให้เองบล็อกไหมคะ ทำไมเราไม่อิสระเสรีให้มัน freedom แบบเปิดไปอย่างเงี้ยทำไมต้องให้ใครมาตีกรอบเราแบบเนี้ย แล้วเราก็ยอมด้วย แล้วยอมยังไม่พอกูสร้างขึ้นอีกด้วย <laughs> กูสร้างยังไม่พอกูสร้างให้มึงด้วย <laughs> ประมาณแบบเนี้ยเพราะฉะนั้นตรงเนี้ยเราให้สังเกตดูว่าเฮ้ยจิตวิญญาณหนึ่งดวงจิตอ่ะ มันต้องอยู่กันแบบบล็อกบล็อกเหรอจริงเหรอจริงหรือเปล่า หรืออยู่แล้วมันอิสระเสรีมีความสุขมีความสุขได้กับทุกสิ่งคือเราต้องคิดเองอ่ะต้องพิจารณาเองอ่ะ
แสดงว่าจริงๆแล้วทุกคน ต้องการมีอิสระเพราะดวงจิตทุกดวงจิตต้องการเป็นอิสระถูกไหม
ใช่เวลาเราไปเที่ยวอะค่ะ ได้ไปล้านลาตีปีกพับๆอะรู้สึกยังไงอะคะ
สนุก
สนุกไหม เวลากลับไปทำงานเป็นไงบ้างคะ
เหลือค่ะ
เหี่ยว ทีเนี้ยเราบอกว่าเฮ้ยเวลาเราไปเที่ยวเราตีปีกพับๆเลยอะแต่เวลากลับไปทำงานเนี่ยเหี่ยวแล้วเราจะทำยังไงให้เราไปทำงานแล้วตีปีกพับๆคะ
รู้สึกอิสระในสิ่งที่ทำ
ก็แค่นั้นอะ เราเลือกได้ว่าเราจะเอาความรู้สึกแบบไหนอะไปอยู่ในที่ที่มันมีกรอบ ใครจะตีกรอบก็เรื่องของเขาอะฉันไม่อยู่ในกรอบเธออะ จิตมันต้องอิสระเนาะ อ่ะวันนี้เรื่องจิตวิญญาณจบแล้วเนาะเดี๋ยวเราสอนเรื่องอื่นนะคะ